เชอรี่เป็นคนที่กินเยอะมาก กินแบบว่าไม่หวัดไม่ไหว กินทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่มาเจอตัวนี้ค่ะ อาหารเสริมคุมน้ำหนักของลานิดานะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ทำให้เชอรี่กินเยอะขนาดนี้ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ลดกระชับทุกสัดส่วนเร่งเผาผลาญ burn ไขมันนะคะ แล้วก็ลดความอยากอาหารด้วย บล็อกแป้งบล็อกไขมันกินอะไรก็ได้ตามความต้องการของเชอรี่แล้ว ตัวนี้นะคะ สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเชอรี่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะ ไปหาซื้อกันดูนะคะ ตัวช่วยสำหรับสายกินห้ามพลาดเลยค่ะ
อืมยื่นกระดาษให้บ้างเลยค่ะ
ไปซื้อลอตเตอรี่ให้แน่
อืม
เอาแม่หมอไปซื้อลอตเตอรี่นะแม่หมอบอกฟันเผื่อว่าเผื่อคอยฟันได้แล้วอ่ะ
อืม อืมบ่แน่เด้อเนาะ
แต่เราจำความฟันเจ้าของบ่ได้แต่ว่าเราอะจำได้ตัวเลข
อื
ในในความฝันออกไปซื้อเลขเรา
ม อืมมื้อนี้นนทิยาพาแม่น้องระดาไปหาหมอ ไปหาหมอ หมอ เอ่อรักษา เขาเอิ้นหยังเส้นเนาะ
เซ็นเหรอ เซ็นจ้ะ
ดีขึ้นบ่
โอ้ยคำว่าให้ให้ให้คะแนนเด้อ จากร้อยเนี่ยเจ็ดสิบ
ค่ะ โอ้ขนคิงลุกพี่น้อง
พอบ่เคยพอแบบนี้นะ
ดีมันบ่นะแป้ง
ดีไหมจ้ะคือคำคำว่าเปรียบเทียบเป็นมอมอมอเดากะ แม่นพุดแม่นหนึ่งเลย
อืมขนคิงลุกเลยข้อยก็ดีใจนำเจ้า
พอเราจับ เพราะว่าคอย เพราะว่าคอยลองใจเรานะเวลาเราจับเสียงเฮาเฮาเฮาบ่บอกว่าเจ็บตรงไหนเลย
อ่า
เราสิจับจับปุ๊บเลยแหละ เราหยุดหยุดปุ๊บเราเราคือเราหูว่าเขาเป็นตรงนี้เราสิเอามือมือกดกดกดเลยเคลียร์เคลียร์เสียงออกจากกัน
อืม เรารู้เลย
แม่นจ้ะ
อืม
ทั้งอย่างไห้ทั้งอย่างห้องเก็บดิ
แต่ว่าดีขึ้นแม่นบ่
แม่นจ้ะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
จากขาเจ้าเบี้ยวเบี้ยวนี่ก็เป็นขาตรง
แม่นแม่นจากขาเบี้ยวๆกะ มันยังเนาะมันยังนั่งพับได้
เพราะว่า เกินคาดเนาะข่อยก็บ่กล้าทายข่อยย้านเจ้าว่าข่อยทายบัดบัดบัดตอนรักษาแล้วแล้วจับเส้นจับหยังเขาที่เขาทางแล้วหมอนวดจังบอกว่าคือบ่ทายให้
แม่นจ้ะ อืม
เอฟ ซี เบิ่ง <laughs> ข่อยพออยากกลี้ขึ้นเหมือนนะแป้งก็ว่าโอ้คันข่อยฮู้จังซี่ติ
อืม
ว่าเจ้าก็ลั่นตีว่าบ่เกินสี่
ไปขายแล้วจ้ะ อืม
ไปหาสี่รอบนี่ก็ลั่นตีเลยฟันธงเลยว่าหายแท้ข่อยก็สิทายอยู่อันนี้
อืม ปกติเราปกติคือเราค้าขึ้นนั่นบ่ค้าคอยสิเอาขึ้นบ่ได้เลย
เออ แม่นเจ้าเพิ่นเอาขาเจ้าขึ้นพับได้ปานเขียดเนาะก็ว่าแม่
อืมเจ้า เจ้าเห็นเขียดบ่ เอฟเอ็น
ปานแม่น
พี่น้องเอฟ เอ็น โบราณคนอีสานเขาเจ้าปิ้งเขียดเนาะเขาเจ้าสิเอาขับพาเขียดขับขึ้นจังซั่นเลยเราเห็นนะ
แม่น แม่นปาดดีค่ะเนาะ
มันถึงบ่เจ็บเด้
ข่อยข่อยก็คิดอยู่ในใจว่าข่อยไปนี่พาเจ้าไปสิดีหรือบ่ดีกลับมานะแป้งปวดนี่สิด่าซะเนาะว่าวันนี้เจ้าว่า
มันคลายเส้น
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็ดีใจ
แม่นแต่มันเจ็บ
เจ็บ
แต่ว่ามันเจ็บแป๊บเดียวดีกว่าเฮาบ่ทรมานเฮาทนเฮาเจ็บนะ
แม่นเฮาบางมื้อเจ้านอนบ่ได้เลยแม่นบ่
บ่สองสามคืนมานี่นอนบ่ได้เลย
อื
มันสิปวดปวดแล้วมันยิงเขาเอวนี่
ม อืม
บัดนี้พ่อเพิ่นจับแม่นบ่เพิ่นจับบ่งได้บ่งใดเฮาบ่ฮ้องเด้เจ็บอยู่ได้ก็อดเอาว่าสิเบิ่งว่าว่าสิเบิ่งมือหมอนี่ว่า
จ้า จ้า
เราสิว่ายังไงว่าเราสิทำได้หั้นนะ
จ้า
กับโรคเฮานี่เราจับปุ๊บเน้นปั๊บรู้เลยว่าเออ เฮาบ่บอกว่าเจ็บนี่แล้วเราเคลียร์เคลียร์เฮาจังฮ้องสิเออเรา
อื
ก็โอ้แสดงว่ายายเป็นผู้หนึงเด้อว่ะ
ม อืม
แล้วก็บ่เคยเห็นนวดแบบนี้ไหมจ๊ะ
บ่อยู่อยู่
ปกติหนูนวดตามหมอหมอหมอแถวบ้านนั่นบ่หมอถูกหมอที่คนแนะนำมานี่
ที่เจ้าผ่านมานี่บ่เคยเป็นแบบนี้
บ่บ่เคยแบบนี้
มีผู้นี้ผู้เดียว
แม่นส่วนมากก็จะสินวดดึงแต่ขาที่บองเขาเจ็บนะ
อืมอืม
ดึงออกโอยออกแต่บอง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 คอพับ
จ้า
แต่อันนี้เพิ่นเฮ็ดว่าทุกอย่างเนาะ
อ่า
ตั้งแต่โทษเด้อพี่น้องแต่หัวโปรตีนฮอดฮอดไหล่พี่เราเฮ็ดให้
อืม เนาะ
เพราะว่าของแมวดาซีกหนึ่งมันไปซีกขวาเนี่ย
นะคะ
มันไปหมดเลย
สี่ปีแล้วมันพอที่จะเป็นนี่
สี่ปีแล้วเป็นมา
อีกบ่โดนก็เป็นอัมพาตเนาะตามที่เพิ่นเว้า
แม่นขากำลังเริ่มรีบพี่น้องเลย
อื
ขากำลังเริ่มรีบ
มแต่ว่ามื้อนี้พาไปรักษาดีขึ้นถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
แม่นจ้ะแล้วมันเป็นขาข้างซ้ายต่อ
นะคะ นะคะเอฟซี ก็ได้ยินตรงนี้ก็สิดีใจกับแม่น้องระดาเด้อค่ะแม่เพิ่นหมอเพิ่นบอกว่าการันตีว่าไปประมาณสี่รอบหายขาดนะคะรักษาได้เพิ่นบอกว่าเป็นหนักกว่านี้ก็รักษาได้แต่เฮายังบ่ทันบอกพิกัดหมอนะคะเพราะว่าเดี๋ยวประมาณวันที่สิบเนาะแม่น้องระดาเนาะวันที่สิบเฮาจะไปอีกรอบเดี๋ยวสิถ่ายสิถ่ายให้เห็นเนาะว่าเพิ่นรักษาแบบใดแล้วก็สิให้เพิ่นบอกพิกัดว่าที่อยู่อยู่ไสอยู่บ้านใดอำเภอใดจังหวัดใดเพื่อพ่อแม่พี่น้อง
ไปอีกรอบนึงจ้ะ
เอฟ ซี เป็นเคสคล้ายๆกันรักษาได้เนาะนะคะเดี๋ยวจะให้หมอเพิ่นแนะนำแต่ว่ามื้อนี้เป็นหยังคือสัมภาษณ์แม่น้องระดาโอ๊ตบ่ได้อีหลีพี่น้องเพราะว่าแม่น้องระดาเพิ่นบอกว่าสามีเนาะ
พบ้าน
พ่อบ้านเนาะพ่อบ้านฝันพ่อพ่อบ้านเจ้านี่เป็นคนฝันแม่นบ่ถามก่อน
ว่าน วัน แม่แม่นแต่ว่าปีหนึ่งบ่เกินเถื่อหรือสองเถื่อเด้เต็มที่สามเถื่อเราฟันนะ
อ่าภาษาลาววันละคำอ่ะ
อ่า
จะแปลให้คนไทยเด้อค่ะปีหนึ่งไม่เกินครั้งหรือสองครั้งแต่ฝันแม่นพ่อบ้านของเพิ่นแม่นบ่
แม่นจ้ะ
แล้วงวดนี้ได้ยินข่าวว่าฝันฝันว่าจังใด
เพิ่นฟันออกแต่เพิ่นไปเที่ยวใส่น้ำหมูคนน่ะฟันไปเที่ยวไปเที่ยวเที่ยวแล้วกลับมาก็ไปเที่ยวแล้วนี่ได้ไปซื้อเลขเพิ่นว่า
เออ
ได้ไปซื้อเลขแต่จำจำความเที่ยวจำความฝันเจ้าของบ่ได้นะเพิ่นนะแต่เพิ่นจำตัวเลขได้เพิ่นว่าไปเที่ยวจะไปเที่ยวใช่เพิ่นว่าแต่ว่าตอนสิมาแล้วมันซื้อเลขไว้เพิ่นว่าเพิ่นแล้วได้ทั้งสามตัวทั้งสามสองตัวเพิ่นว่าได้
เออ อื ม เออ
อ่าเพิ่นก็ว่าเท่านั้นแหละเพิ่นฟันสำนั่นเพิ่นว่าแล้วเพิ่นก็เขียนใส่กระดาษแล้วก็ถิ่มโยนให้คอยว่าเอ้า
อืม
ฝันเพิ่นว่าก็ถ้าว่ารายละเอียดเด้จำบ่ได้แล้ววะจำได้แต่ตัวเลขแล้ววะ
อืมเพิ่นเคยฝันแบบนี้แล้วมันก็เคยออกมันบ่
แมนแมนวางวางงวดที่มันออกอิหยังนะแปดเก้าบนบอกยังอะจะวางได้ล่ะ
เจ็ดเก้าล่าง
เจ็ดเก้าล่างอะเพิ่นก็ฝัน
มันมีงวดนึงที่มันเอ่อที่ว่าเจ้าอยู่ประเทศลาวบ่เขาทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าเพิ่นบ่ยอมเว้านั่น
แมน
แต่เสียดายเนาะ
พอเลขออกแล้วโทรบอกเมียโอ้ยเสียดายเด้เพิ่นว่าฝันได้เลขทั้งบนทั้งล่างคอยก็เอาก็บ่บอกกันเนาะคนบ่มักเลขเอาไงเราเป็นคนบ่มักเลข
แต่เสียดายเนาะ อืม บ่บ่มักกันน่ะสิมาแบ่งปันเอฟ
แล้วก็คนไปทะเลก็ลืม
ซี เนาะ
ข้าเมาลืมเมา
อืม อืม
เมาตื่นมาเลขออกแล้วเพิ่นว่า
บัดนี้เพิ่นบอกตัวใดงวดนี้
เพิ่นบอกหกสามสาม
หกสามสาม
จ้ะ
สองตัวเด้
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
เขียนใส่กระดาษมาให้ข่อยพร้อมเด้เอ้าเพิ่นว่าอันผู้ผู้มักเลขเพิ่นว่าเลย
อืม อ๋อ
ซื้อให้ซื้อลอตเตอรี่ให้เด้อเพิ่นว่า
แต่ว่าถ้าเฮาสัมภาษณ์นี่เพิ่นบ่ให้
บ่เราบ่กล้าเว้า
บ่กล้าเว้าบางคนก็คอมเมนต์มาว่าไอ้เด็กสองคนนี้มันมีพ่อไหม
มีพ่อไหมเด้
เห็นนนทิยาไปถ่ายแม่น้องระดาเป็นปีสองปีแต่ไม่เคยเห็นพ่อสองคนนี้เลยเพิ่นมีพ่ออยู่แต่เพิ่นบ่ออกกล้องเด้อพี่น้องนะคะ
เพิ่นบ่ออกกล้อง บางทีเพิ่นก็บ่อยู่เนาะเฮาสัมภาษณ์กันจ้ะ
อืมเลขพ่อบ้านเนาะ
อืม ลองเบิ่งเพิ่นเลขมันมีสำนี้แหละเพิ่นว่าฝันฝันว่าจักไปเที่ยวไสจำบ่ได้แล้วว่ะแต่
อืม
จำได้ว่าเจ้าของไปซื้อเลข ว่าได้เลขตัวนี้มาแล้วว่ะ
อืม
ตื่นเช้ามาเขียนให้ให้เมียว่าเอ้าไปซื้อลอตเตอรี่ให้ในเด้อเพิ่นว่า
อืมเดี๋ยวเจ้าซื้อไป
เป็นเบิ่งก็บ่มี
โอ้บ่มี
แม่นจ้ะ
สรุปว่าพ่อบ้านพ่อบ้านแม่น้องระดาเนี่ยนะคะ เพิ่นฝันฝันว่าได้ไปซื้อเลขหกสามสามกับหนึ่งสี่นะคะ เพิ่นเป็นคนฝันแม่นเด้อพี่น้องฝันปีหนึ่งจะฝันแค่สองงวด
ฟันเทื่อเดียวแล้วแล้วเลยเด้
ฮะ
แล้วก็บ่ฟันอีกถามอีกก็บ่มี
แต่ละครั้งนี่คันเพิ่นฝันนี่เพิ่นสิฝันครั้งเดียวจบ
แม่นจ้ะ
อันนี้เจ้าถามเพิ่นบ่ว่าเพิ่นฝันตั้งมื้อใดเนี่ย
ฝันหลายๆมื้อแล้วเพิ่นว่าแต่มื้อมื้อมื้อเพิ่นฝันแล้วคืนมาตื่นเช้ามาเพิ่นก็จดใส่กระดาษยื่นให้คอย เอ้าแม่หมอเพิ่นว่าไป
อืม อืมข้อยเคยถามเพิ่นอยู่อันน่าคือว่าเจ้าฝันแม่นน้าแป้งว่าเจ้าฝันแม่นเจ้าคือบ่ออกอันนี้เนี่ยบ่บ่บ่แล้วว่ะ
อืมบ่คิดว่ามันสิออกซ้ำบ่นะแล้วอะ
อืม อืมงวดนั้นเนาะทั้งบนทั้งล่าง
อืมแต่เว้าให้เมียฟังอยู่จังซี่นะก็เว้าอยู่แต่ว่า
จ้า แต่ก่อนหน้านี้ข้อยได้ยินข่าวเป็นเรื่องจริงว่าที่ว่าหมู่เจ้าอยู่กรุงเทพอะถูก ถูกเรียนงวดได้แม่นบ่
ถือเรียงงวดเจ็ดแปดงวดซ้อนเราเราฝัน
แปดงวดซ้อนนี่ก็คือสามีเจ้า
ฝัน แล้วตอนนั้นเราเลี้ยงกุมาร
อ่า
กุมารเด็กน้อยผู้ชายเราเอามาเลี้ยง
จ้า
เอามาเลี้ยงแหละพอไก่เลขสองสามมือเลขสิออกสิ เราว่ามันเป็นลางๆบางคนบางหนึ่งก็คือฝัน มันเจอพ่อพ่อเลขสองตัวนี้เด้อเราก็จำเอาแต่ตัวเลข
จ้า
แล้วก็ไปซื้อ
ออก
ออกตรงๆแต่หกต้นก็เจ้าเอิญอยู่แต่ก่อนเราเห็นเนาะโทษเนาะเราเห็นแต่ก่อนเราเห็นเราเห็นสบีนาเนาะเห็นเห็นบริษัทอยู่สบีนา
อืม อืม
ต้นเขาเอิญพอหมอถือ หกสามตัวก็ถือแต่ว่าซื้อบ่หลายนะจ๊ะ
อืม
เราเป็นคนบ่มักเลขเราสิหยอดไว้
จ้า
ว่าอันงวดที่มันออกอย่างหกหกศูนย์สองนะถือเจ้าของถือเลขเจ้าของเมาก็จะถามว่า
อืม จ้า
อันพ่อใหญ่พ่อใหญ่จะถือเลข อันเจ้าของเมาไหมเอาบิลมาให้เมียว่าเจ้าของถือเลข
อ่า
ปัดสางเมามาถามเขาว่าเรียกว่าเจ้าของถือเลขบ่ซื้อตอนเมาแล้ววะ
อื
เห็นลูกว่าว่าเด็กน้อยผู้ชายไปบอก
ม
เราเราบอกเราฝัน
อืมแล้วฝัน
เราซื้อ แม่น
คือเจ็ดงวดก็เคยมาแล้วสามีเจ้านี่พ่อบ้านแม่แม่น้องระดานี่ป้าดบ่บอกก็บ่รู้เด้นี่
แม่นแม่น แม่น เราเราเราถือมาตลอดเด้แต่เราซื้อบ่หลาย แต่พ่อพ่อวันนี้กุมารนั้น กุมารนั้นเราที่เอาเรามาเลี้ยงนะแล้วเอาขึ้นไว้ที่ตรงข้างบนเนาะแล้วมันตกลงมาคอหักไหม
จ้า อืม
ตั้งแต่นั้นมาบ่ได้เลขเลย เราก็บ่ฝันเลย
อืมแสดงว่าเราไปอยู่หม้องใหม่แล้วเนาะกุมาร
คอหักเลยกุมารนะตั้งแต่นั้นมาเราก็บ่มีโชคเลยแล้ว
อืมแปลกเนาะ แปลกแปลกแปลก แต่ว่างวดนี้นี่เพิ่งฝันงวดล่าสุดนี่คืองวดที่มันออก เจ็ดเก้านั่น
เจ็ดเก้า เลขออกแล้วโทรไปบอกเมียโอ้ยลืมบอกคนเลย
อืม อืม
บ่คิดว่ามันสิออกแล้วอะทั้งบนทั้งล่างทั้งทั้งเก้าแปดทั้งเจ็ดเก้า
อาด
เสียดายคนเขาเอาเลขออกมาเสียดาย
เอาพี่น้องงวดนี้บอกเลย เป็นหกสามสามกับหนึ่งสี่ฝันว่าได้ไปซื้อเลขถ้าเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปซื้อจังซี่มันก็ออกมันบ่
ออกจ้ะ
อืม
การมันออกหกสองศูนย์น่ะเพิ่นก็ยังฟันว่าเลขออกตัวนี้ว่าได้ซื้อมาได้ได้เป็นกระดาษมาเลย มาแล้วก็บอกเฮ้ยซื้อเลขให้เด้อจังซี่
อืม
ก็ไปซื้อเลขให้เพิ่น
อืม อืมก็บ่แน่เด้เนาะแม่น้องระดาเนาะเพราะว่า เจ้าบ่ฝัน เจ้าปวดเจ้าปวดขาเจ้านอนบ่ได้เพิ่นอาจจะสื่อสารให้พ่อบ้านเจ้าเป็นคนฝันแทน
คอยบ่ฝันเลย อันนี้ตื่นขึ้นมาแล้วเราว่าความฝันแหละกับเขียนกระดาษให้เออยื่นกระดาษให้จังบ่เราความฝันว่า
อื
ความฝันเว้ยความฝันจังซี่เห็นบ่
ม เพราะว่าช่วงนี้แม่น้องระดาบ่ได้เฮ็ดงานเด้อค่ะ รักษาตัวนะคะแล้วก็ลางานยาวเลย จนกว่าจะหายปกติจังจะไปทำงานนนทิยาก็เลยมองเห็นให้เป็นสะพานบุญให้เพิ่นนะคะ
กว่าจะหาย
เพื่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีทางช่องเฮามีแต่คนดีมีน้ำใจ ตัวเลขแนวทางเพิ่นเอามาลงนี่จะมีเลขลูกเนาะลูกลูกคือคลิปนั้นปล่อยลงแล้วเป็นเจ็ดหาหางเดียวคลิปนี้เป็นเลขพ่อบ้านนะคะ
แม่นจ้ะ เจ็ดหา
เป็นหกสามสามกับหนึ่งสี่นะคะ
อืม เพิ่น
นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
เพิ่นยังว่าว่ากับลูกว่าป่ะลูกก็พอว่าสิแม่นเพิ่นว่าเลยบอกกันแล้วลูกก็พอเนี่ยเออพอพอบ่ได้ฟันนานแล้วเพิ่นว่า
อืมเพิ่นว่าลูกก็พอผู้ใดสิแม่น เออลองพิจารณาซอยกันเด้อค่ะนะคะนนทิยาก็ขอบคุณน้าแป้งหลายๆนะคะที่หาแนวทางมาฝาก
อืม จ้า
เอฟ ซี งวดนี้ก็ให้ เอฟ ซี สวัสดีกับแนวทางของน้าแป้งนะคะ
สาธุให้ถือเด้อ <laughs> ไว้เข่าสามตัวตรงๆเลย
ให้ เอฟ ซี โชคดีเนาะมาถึงหลายงวดแล้วเนาะน้าแป้งเนาะให้โชคดีนำกันเด้อค่ะนะคะ
อืม อืม จ้า